รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตึกสูงใหญ่ดูสร้างสรรค์ที่มองเห็นนั้นสร้างจากเม็ดทราย ชีวิตผู้คนหลากหลายผูกพันกันไว้ด้วยสามัคคี เรามีโรงเรียนคุณภาพ มีชุมชนที่น่าอยู่ มีคุณครูเอาใจใส่ เด็กได้เรียนรู้อย่างเท่าเทียมกัน
เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้
เอาคนนั้นก็ได้มาเห็นชัดเร็วมามาเร็ว
อ่านนั้นเขียนมีทักษะชีวิต
มา ถ้าใครไม่มีแบบนี้ให้ไปหา ถ้าใครไม่มีสันนิษฐานเลยว่าคนนี้ยังไม่ผ่านการวัดอุณหภูมินะครับเก็บไว้นะครับเขาจะมีให้ทุกวันประตูทางเข้าทางออกต้องแบบนี้มีแมสในชั้นเรียนครูก็จะเตรียมให้ช้อน
ชีวิตวิถีใหม่ในรั้วสถานศึกษา New Normal โรงเรียนบ้านโนนหนุนอ่อนอุปการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายและมาตรการการควบคุม ป้องกันการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing เพื่อความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นหลัก โดยโรงเรียนได้มีการดำเนินการดังต่อไปนี้ จัดให้มีจุดคัดกรองที่หน้าโรงเรียนประกอบด้วย จุดตรวจวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องเทอร์โมสแกน หากมีอุณหภูมิเกิน 37.5 องศาเซลเซียส ให้แยกเด็กออกเพื่อสังเกตอาการ ถ้ามีไข้ ไอ จาม หายใจเหนื่อยหอบ แจ้งผู้ปกครองให้พาไปพบแพทย์และหยุดเรียนจนกว่าอาการจะหายดี มีจุดสแกน QR Code ไทยชนะสำหรับสถานศึกษา จุดล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงเรียน กำชับให้ผู้เรียนล้างมือด้วยสบู่และน้ำบ่อยๆ อย่างน้อย 20 วินาทีก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากการใช้ห้องน้ำ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และรักษาระยะห่าง การนั่งเรียน นั่งรับประทานอาหาร เล่นกับเพื่อน อย่างน้อย 1-2 เมตร ไม่ควรอยู่ใกล้ชิดเพื่อนที่มีอาการหวัด มีไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก เลี่ยงการใช้มือสัมผัส ใบหน้า ตา ปาก จมูก โดยไม่จำเป็น และทำความสะอาดห้องเรียน พื้นผิวสัมผัสร่วม เลี่ยงการเข้าไปในสถานที่แออัด หรือสถานที่ที่มีการรวมกันของคนจำนวนมาก หากจำเป็นควรสวมหน้ากากอนามัย ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ด้วยการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ หมั่นออกกำลังกายอย่างน้อย 60 นาทีทุกๆวัน และนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อย 9-11 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สำหรับที่ล้างมือ โรงเรียนนำวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิล ประยุกต์ และดัดแปลงเป็นที่สำหรับล้างมือ ซึ่งน้ำทิ้งจากการล้างมือ ปล่อยลงพื้นที่สีเขียว เพื่อดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ให้เจริญงอกงาม เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 โรงเรียนมีแนวทางการจัดการเรียนการสอนดังต่อไปนี้ 1. เรียนรู้หลักผ่านทีวีทุกระบบ On Air Education 2. เรียนรู้เสริมผ่านดิจิตอลทีวี Online Education 3. เรียนรู้ที่โรงเรียน On-site Education และ 4. เรียนรู้เสริมแบบโต้ตอบ Interactive Education โดยทางโรงเรียนใช้แนวทางการจัดการเรียนการสอนด้วยการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เป็นหลัก และเสริมด้วยการเรียนรู้ออนไลน์ ได้แก่เว็บไซต์ที่ครูผู้สอนได้พัฒนาขึ้น Facebook Line หรือช่องทางอื่นๆ เป็นต้น ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 องค์กร หน่วยงาน ชุมชน และผู้ปกครอง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโนนโหนนได้เข้ามามีส่วนร่วม และให้ความร่วมมือประสานให้ความช่วยเหลือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตรวจวัดไข้หน้าโรงเรียนทุกเช้า ในการเฝ้าระวังเพื่อดูแลบุตรหลานให้ปลอดภัยจากโควิด-19
เด็กน้อยเติบโตสร้างสรรค์ด้วยการศึกษาผ่านการรู้เรียน
ขยันนั่งอ่านนั่งเขียนมีทักษะชีวิตคู่คุณธรรม พวกเราจะเดินหน้า เพื่อพัฒนาไปพร้อมกัน ให้สัญญาทุกอย่างก้าวจะไม่ทิ้งใคร
ไว้ข้างหลัง
สิ่งเล็กๆพัฒนาชาติมีโรงเรียนคุณภาพ ประจำตำบล หนึ่งชุมชนหนึ่งตำบลหนึ่งโรงเรียน หนึ่งกำลังหนึ่งพลังความตั้งใจ